สวัสดีค่ะ ดิฉัน ครูภารณีกังวาน ครูโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมค่ะ วันนี้ยินดีที่จะมาเป็นวิทยากรให้กับกศน.ทุ่งเสลี่ยมนะคะ วันนี้ก็มี อาชีพนะคะ อาชีพเพื่อสุขภาพนะคะ ในช่วงนี้ก็คนก็รักสุขภาพกันมากเลยนะคะ ทีนี้วัตถุดิบในบ้านเราเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะแยะเลยเห็นไหมคะ จะมีผลไม้หลากหลายที่เราอาจจะไม่ได้รับประทานหมด หรือว่าเหลือจากการรับประทานเราก็มาดัดแปลงเป็นเครื่องดื่มนะคะ เราจะพูดถึงเครื่องดื่มคอมบูชานะคะ เครื่องดื่มคอมบูชาก็คือเครื่องดื่มที่ มีมาเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วนะคะ ในสมัยราชวงศ์จิ้นนะคะ พระเจ้าจิ๋นซีฮ่องเต้เนี่ย ก็พยายามค้นพบ หายาอายุวัฒนะเพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ยนะคะแข็งแรง ยืนยาว อันนี้ก็ จะเห็นว่าประเทศจีนเนี่ยก็เป็นประเทศที่ สนใจในเรื่องสุขภาพในศาสตร์เก่าแก่นะคะ ประวัติของคอมบูชาก็คือว่านะคะ กัมพูชาได้เผยแพร่มานะคะมาที่เกาหลีนะคะแล้วก็คุณหมอที่เกาหลีคุณหมอคอมบูนะคะเป็นคุณหมอรักษา โรคที่มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็มีกษัตริย์ญี่ปุ่นนะคะจักรพรรดิญี่ปุ่นท่านไม่สบายนะคะท่านป่วย10 กว่าปีไม่หายคุณหมอคอมบูก็นำเอาเครื่องดื่มคอมบูชาเนี่ยนะคะไปรักษา จักรพรรดิญี่ปุ่นจนหายนะคะก็เป็นชื่อว่าคอมบูชื่อคุณหมอนะคะชาก็คือชานะคะก็เป็นเครื่องดื่มชาหมักของจีนโบราณเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วนะคะ ที่มานะคะที่มาปัจจุบันนี้เครื่องดื่มคอมบูชานะคะก็จะเป็นเครื่องดื่มที่รู้จักกันทั่วโลกนะคะก็จะนิยมกันในยุโรปอเมริกาเหนือนะคะแล้วก็มาใน เอเชียใต้นะคะแต่ว่าฝรั่งเขาก็จะมีเครื่องดื่มหรือมีผลไม้ไม่กี่ชนิดนะคะอย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นชื่อผลไม้ชนิดหนึ่งนะ ไซเดอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็แต่ว่าของ ในท้องตลาดแบบนี้ก็จะผ่านการพาสเจอร์ไรซ์นะคะก็ทำให้จุลินทรีย์ ดีๆเนี่ยตายหมดนะคะก็คือการฆ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ตัวครูแหม่มนะคะ ใช้แทนครูแหม่มแล้วกันนะคะตัวครูแหม่มก็จะมีความรู้สึกว่า ลูกสาวเนี่ยซื้อตัวนี้มาให้ทาน ปรากฏว่ามันทานยากนะคะทานยากมากเลยแบบต้องทานนิดนึงแล้วก็ต้องทานน้ำหนึ่งแก้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราก็เลยศึกษาจากอินเทอร์เน็ตนะคะศึกษาใน YouTube นะคะ ศึกษาศาสตร์ของดร.รสพลนะศึกษาศาสตร์ของคุณป้านิดแสงแดดนะคะก็ศึกษาหลายท่านนะคะที่พูดมานะคะก็เลยศึกษาค้นคว้ามา1 ปีเต็มนะคะในการที่จะเอา ผลไม้ในไร่พอดีตัวเองก็ชอบธรรมชาตินะก็เลยเอาผลไม้เนี่ยมาหมักนะคะมาหมัก ทีนี้มาหมักการหมักเนี่ยนะคะก็จะมี ขออภัยนะคะคำว่าก่อนที่จะไปเป็นเครื่องดื่มนะคะมันจะเป็นแบบหัวเชื้อที่จะมาทำคอมบูชา ตัวคอมบูชาก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือ เราจะเห็นว่านะคะมันเป็น ยีสต์และแบคทีเรียตัวดีนะคะที่จะ เขาเรียกว่ามันมี กรด glucuronic acid นะคะซึ่งขจัดสารพิษในร่างกาย แล้วก็ ทำให้ร่างกายเนี่ยปรับสมดุลได้ดีนะคะเพราะว่าเราเนี่ยกินอาหาร dead food กันเนาะเรากินฮอทดอกลูกชิ้นนะคะหรือว่าจะเป็นสารกันบูดนะคะเพราะฉะนั้นร่างกายเราก็จะป่วยง่ายนะคะตัวนี้ก็จะขจัดสารพิษออกจากตับนะคะตัวนี้ก็คือสกูบี้ที่ครูแหม่มเลี้ยงไว้นะคะด้านหลังนะคะอยู่ในโหลนะคะ ก็จะเลี้ยงไว้เพื่อที่จะทำเครื่องดื่มคอมบูชา ตัวนี้จะเป็นน้ำนะคะน้ำ starter น้ำ starter ก็คือน้ำจากผลไม้ที่เกิดจากการหมักนะคะก็ตระกูลเดียวกับตัวนี้อันนี้หลายร้อยในท้องตลาดนะคะอันนี้ก็จะเป็นถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นอันนี้ก็เอามาจากทับทิมหมักนะคะทับทิมหมักนะ คือถ้าเรารับประทานผลไม้เนี่ยหนึ่งตัวเนี่ยเราก็จะได้สารอาหารแค่หนึ่งตัวเดียว แต่ว่าการดื่มเครื่องดื่มคอมบูชาเนี่ยเราเอาผลไม้หลากหลายชนิดเป็นมิตรกันเราก็จะได้ผลไม้ทั้ง A B C นะ B1 B12 วิตามิน K นะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยฟื้นฟูได้ง่ายไอ้ตัวนี้เป็นดอกอัญชันนะคะอันนี้จะเป็นสีม่วงนะคะเวลาหมักออกมาก็มีรสเปรี้ยวเพราะฉะนั้นไม่ใช่เพียงผลไม้อย่างเดียวนะคะอาจจะมีสมุนไพรหลายตัวที่หมักแล้วก็มีรสเปรี้ยวนะคะ ทีนี้คุณแหม่มก็จะแนะนำการทำหัวเชื้อก่อนนะคะประเด็นแรกก็คือเราจะทำน้ำ starter แล้วก็ทำ SCOBY อันนี้เรียกว่า SCOBY นะคะอันนี้เรียกว่าน้ำ starter วิธีการก็คือว่าเราก็จะนำผลไม้ การหมักเนี่ยเขาบอกว่าให้หมักผลไม้ชนิดหนึ่งในโหลเดียว เมื่อ 3 เดือนผ่านไปเราก็จะนำผลไม้หลากหลายชนิดเนี่ยมารวมกันนะคะ มารวมกัน นี่คุณแหม่มก็จะปอกสับปะรดนะคะ สับปะรดนี่ก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่หาง่ายนะคะ เวลามันถูกเนี่ยนะคะ มันก็ลูกนึงเนี่ยไม่กี่บาทเลยเคยซื้อหัวละ2 บาทนะคะ หัวละ2 บาท เราก็ ถ้าเกิดว่าเรามีกล้วยน้ำว้าก็ทำได้นะคะ กล้วยน้ำว้าเดี๋ยวคุณแหม่มจะให้ดูวุ้นกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้ามีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ หาง่ายนะ กล้วยน้ำว้าในบ้านเราเนี่ยนะคะ บางทีเราซื้อมา1หวีเนี่ย เรารับประทานไม่ถึงครึ่งหวีเลยก็เน่าละ นะคะ เราก็เอาของเหลือใช้ในบ้านเนี่ยมาหมักก็ได้นะคะ คุณแหม่มก็ จะปอก คืออันนี้เราจะไม่ล้างนะคะถ้าเป็นผลไม้บางตัวคุณแหม่มก็จะล้างนะคะ อันนี้เราจะไม่ล้าง ปอก ล้างเปลือกไปแล้วนะคะ เราไม่ได้หมักทั้งเปลือกนะคะ การหมักหลายหลายอย่างนะคะ ในอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่เราศึกษาจาก YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าหมักทั้งเปลือกหมักอะไรอย่างเงี้ย ก็หมักเป็นอาหารของพืชนะคะ เป็น EM แต่ถ้าเรารับประทานเนี่ย เราก็ต้องให้มันสะอาดนะคะ สะอาดตั้งแต่ การเริ่มต้นเลยนะคะ ซึ่งโหลอันนี้นะคะ คุณแหม่มลวกน้ำร้อนแล้วนะคะ ลวกน้ำร้อนแล้ว คุณแหม่มก็เพื่อช่วยให้มัน เร็วขึ้นนะคะ เราก็ต้องหั่น แต่จะหมักทั้งลูกได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็จะช้านะคะ หมักเนี่ยนะคะ แล้วเป็นตัวนี้เอาไปใช้ได้หลายอย่างนะคะ นอกจากเครื่องดื่มคอมบูชาที่คุณแหม่มบอกแล้วนะคะ ก็ยังเอาไปทำเขาเรียกว่าดองขิงอย่างเงี้ยค่ะ เอาน้ำพวกนี้ 10% นะคะ ไปดองผัก ดองขิง ดอง อะไรคะ ผักที่เราชอบดื่ม อาจจะเป็นแครอท กะหล่ำปีนะคะ คุณแหม่มคงจะต้องปอกโทษที คุณแหม่มคงจะต้องปอกอีกลูกหนึ่งนะคะ หรือว่าทำแค่นี้พอคะ <laughs> เอาให้เสร็จเลยนะคะ จำว่าการหมักนะคะ ควร1โหลควรจะหมักแค่ผลไม้ชนิดเดียวนะคะ สาเหตุก็คือว่าผลไม้แต่ละชนิดเนี่ยนะคะ มันย่อยสลายไม่พร้อมกันนะคะ ก็ควรจะหมักชนิดเดียว พอหมักได้หลายๆชนิดในแต่ละโหลแล้ว เราก็เอาน้ำผลไม้ แต่ละโหลนะคะ เอาไปรวมกันเพื่อจะได้สารอาหารให้มันครบอะค่ะนะคะ ปกติถ้าเรารับประทานผลไม้เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเต็มที่เลยเราคงรับประทานได้แค่ประมาณครึ่งลูกนะคะเนี่ยสับปะรดอะ ครึ่งลูกแต่ถ้าเราดื่มน้ำคอมบูชาเนี่ย เราได้ เขาเรียกว่าเอนไซม์ผลไม้เนี่ยหลากหลายชนิด นะแล้วก็เป็นการเก็บอาหารสำรองไว้ในบ้านนะคะใครจะรู้ว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ย โลกเราอาจจะมีอะไรเขาเรียกว่า ไวรัสทางชีวภาพอย่างโควิด เราก็จะทำให้เราเนี่ยไม่กล้ารับประทานอะไรเลยในท้องตลาดเอ๊ะแม่ค้าเนี่ยขายอาหารเนี่ยสะอาดหรือเปล่า เป็นอะไรเขาเรียกว่า แม่ค้าเป็นโควิดหรือเปล่าจับอาหารให้เรานะคะตอนนี้ครูแหม่มไม่กลัวเลยตอนเย็นไม่ซื้อผลไม้ในท้องตลาดเลยนะคะเพราะว่าดื่มเครื่องดื่มแก้วเดียวเนี่ยได้เอนไซม์ผลไม้อะมากกว่า50ชนิดอันนี้ที่บ้านครูแหม่มนะคะ อันนี้ก็จะประมาณ1กิโลนะคะเราคำนวณประมาณ1กิโลเราใส่น้ำตาล3ขีดนะคะ ใส่น้ำตาล3ขีดแล้วเราก็ใส่น้ำนะคะประมาณ5ลิตรนะคะ5ลิตร นี่ก็คำนวณว่า ขอบคุณค่ะ ขออีกลิตรหนึ่งนะคะ ลิตร2 ลิตร3ขออีกลิตรหนึ่ง คือเราต้องเวลาเราหมักเราจะเหลือพื้นที่ไว้ประมาณ1 ใน 5เพื่อให้การทำงานของจุลินทรีย์นะคะการทำงานของจุลินทรีย์เนี่ยมันมีอากาศมีการหมุนเวียนนะคะ ขออภัยนะคะคุณแหม่มขอใช้ไม้พายนิดนึง นะคะ ก็คนเพื่อน้ำตาลละลายนะคะ บางคนบอกว่าอันนี้ครูแหม่มเอาวุ้นใส่หรือเปล่าไม่ได้เอาใส่นะคะ พอ3เดือนนะคะพอหมักไป3เดือน เราก็จะแยกกากนะคะกากที่เอามาจากโหลเนี่ยนะคะครูแหม่มก็เอาไปทำ EM นะคะเอาไปทำให้พืชนะคะ ทำน้ำ EM นอกบ้านนะใส่กากน้ำตาล นะคะแต่นี่ให้คนทานก่อนนะคะพอคนทานเสร็จ3เดือนเอาไว้ให้คนทานหลังจากนั้นเอากากไปทำให้พืชค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะนะคะอันนี้คือทำหัวเชื้อนะคะเราก็ปิดฝา ปิดฝา แล้วก็ เราก็ดู ทีนี้เนี่ยคุณแหม่มก็มีเคล็ดลับอีกนะคะว่า ถ้าเกิดเราหมักครั้งแรกโหกว่าจะวัตถุมันจะออกมาทำบางวันนะคะมันก็ลอยขึ้นลอยลงลอยขึ้นลอยลงนะคะกว่าจะแบบนิ่งนะคะคือจมหมดแล้วก็น้ำใสนะคะ ทีนี้ถ้าอยากให้มันเป็นเร็วขึ้นคุณแหม่มก็จะวิธีก็คือใช้น้ำพวกนี้นะใส่เข้าไปนะคะใส่เข้าไปเพื่อเร่งการทำงานนึกออกไหมคะเป็นหัวเชื้อ พอใส่เข้าไปเห็นไหมคะ ปฏิกิริยา เกิดขึ้นเลยนะคะ เอนไซม์ทำงานทันทีนะคะ เอนไซม์ทำงานทันทีก็ทำให้เร็วขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะ save เวลาถ้าใส่น้ำ starter ลงไป ก็จะประมาณเดือนกว่าๆนะเดือนกว่าก็แยกกาก พอแยกกากแล้วนะคะ มันก็จะเกิด SCOBY นะคะ SCOBY ก็คือวุ้นนะคะวุ้นที่อยู่ด้านหน้าใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณหมอจะให้ดู ตัวนี้นะคะครูแหม่มเอามาจากโถเมื่อกี้คงถ่ายแล้วมั้งคะใช่ไหม ตัวนี้ค่ะ พอได้วุ้นเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปทำเครื่องดื่มกันนะคะ โดยใช้ตัวนี้กับตัวนี้2ตัวนะคะ ในการทำเครื่องดื่มนะคะ ก็ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำหัวเชื้อ น้ำ starter และก็ SCOBY สำหรับทำเครื่องดื่มคอมบูชานะคะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการทำหัวเชื้อน้ำ starter แล้วก็ SCOBY นะคะ SCOBY ก็คือยีสต์และแบคทีเรียตัวดีนะคะที่จะเกิดกรดนะคะ กลูโคโรนิกอะซิติกนะซึ่งขจัดสารพิษในร่างกายนะคะก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะแล้วก็สร้างความสมดุลให้กับร่างกายนะคะขอบคุณค่ะ